หนึ่งเทคนิคผูกสมองให้เขาคลั่งรักคุณ สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิตวิทยาความรักสายดำครูเป็นนักศึกษาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลนะครับมหาวิทยาลัยติดอันดับหนึ่งในห้าของอเมริกาครับมาดูนะครับว่าวิธีที่เราผูกสมองให้เขาคลั่งรักนะครับ เทคนิคนี้นะครับคือการที่เรานะครับแอบโยงคุณภาพชีวิตของเขากับความดีของเรานะครับอีกรอบนะครับคือการที่เรานะครับแอบโยงคุณภาพชีวิตของเขากับความดีของเราครับเช่นนะครับสมมุติวันนี้เขาได้เลื่อนตำแหน่งใช่ไหมครับเขาได้ดีบางสิ่งบางอย่างเขาได้เลื่อนตำแหน่งเขาได้รับรางวัลเขาได้เลื่อนขั้น อะไรก็แล้วแต่นะครับหรือเขาได้ออเดอร์ใหญ่มานะครับหรือว่าเขาประสบความสำเร็จอะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับให้คุณบอกแบบนี้ครับว่าเนี่ยดีใจสุดๆเลยที่พี่อ่ะเนี่ยได้เลื่อนตำแหน่งที่พี่อ่ะได้เลื่อนขั้นที่พี่อ่ะได้ขยายกิจการให้ใหญ่โตขึ้นรู้ไหมเนี่ยทุกทุกคืนเนี่ยหนูอ่ะไหว้พระขอพรให้พี่ตลอดเวลานะครับคือเป็นการที่โยงโยงความสำเร็จเขาครับกับนะครับความดีของเรานะครับเขาจะรู้สึกว่าโอ้โหทำไมเธอดีขนาดนี้ที่ฉันสำเร็จเนี่ยก็เพราะว่าเธอมีส่วนช่วยหรือเปล่าในการที่สวดมนต์อ้อนวอนอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะรู้สึกติดหนี้คุณครับเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคนคนนี้เป็นคนที่ดีขนาดนี้นะครับหรือเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยหนูเห็นความพยายามของพี่ตลอดเลยเนี่ยหนูภาวนาให้พี่ตลอดเลยเพราะว่าเห็นพี่เป็นคนที่ขยันทำงานมากเลยคุณเนี่ยเวลาคุณไปทำงานหรือว่าเวลาพี่ไปดีลกับลูกค้าเนี่ยหนูก็ภาวนาให้พี่ตลอดเลยนะครับ เอาความสำเร็จของเขามาผูกกับความดีของเราครับเพื่อจะผูกสมองเขาให้เขาคลั่งรักคุณตลอดครับ เราไปใช้ดูนะครับ
สำหรับใครนะครับที่ความสัมพันธ์เสื่อมหรือยังไม่ชัดเจนนะครับครูแนะนำให้ไปลงคลาส Dark Game เป็นจิตวิทยาสายดำที่ทำให้เขาคลั่งรักและเสพติดคุณตลอดชีวิตครับคลาสนี้ครับจะทำให้เขานะครับขาดคุณไปแล้วเขาจะร้องไห้เหมือนน้องหมาน้องแมวขาดคุณไปเขาจะเป็นโรคซึมเศร้าขาดคุณไปเขาอาจจะคิดสั้นได้นะครับใครความสัมพันธ์เสื่อมหรือยังไม่ชัดเจนครับอย่าปล่อยให้ไข้หวัดเป็นมะเร็งครับรีบแก้ไขด่วนครับเดี๋ยวสักพักเขาจะหายจากชีวิตคุณครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับสำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องความรักครับสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจทุกคนครับสวัสดีครับ